อ๋อ จะเริ่มพูดคุยกันนะครับ จะเริ่มพูดคุยกันว่า เรา จะทำอะไรก่อนหลัง เพื่อให้ สังคมโดยรวมเนี่ยเขาได้รับประโยชน์จาก การทำงานของพรรคนะครับ และของรัฐมนตรีของพรรค ก็ส่วนใหญ่เป็นงานราชการนะครับ เรายังไม่ได้ลงไปถึงเนื้อใน ของพรรค แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งรัด งานของแต่ละกระทรวง ที่รัฐมนตรีของพรรค กำกับดูแลอยู่เพื่อให้ เป็นประโยชน์โดยรวม แต่ถ้าเป็นงานของพรรคเลยก็คงจะต้องไปประชุม ในที่ทำการของพรรคครับ
ที่เรื่องการประชุมนี้จะมีการคุยเรื่องแคนดิเดตนายกของพรรคด้วยหรือเปล่า
ไม่มีครับ ไม่มี เพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องที่ นอกเหนือจาก การที่จะมาพูดคุยเรื่องของ กรรมการยุทธศาสตร์พรรคนะครับ ต้องเป็นเรื่องของ คณะกรรมการบริหาร ซึ่ง ซึ่งเป็นการประชุมที่ ที่ใหญ่โตไปกว่านี้ครับ
ยุทธศาสตร์นี่คือเรื่องของเศรษฐกิจสำคัญตอนนี้ในในส่วนของเราเราจะมีการเปิดเผยทีมเศรษฐกิจได้หรือยังคะ
ก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ หมายความว่าในขณะนี้ ผู้คนเขาอยู่กันเป็นอย่างไรนะ เขาอยาก ให้เราทำอะไร เราติดตามอะไรในแนวทางของการทำงานในส่วนภาคของราชการเนี่ย มันต้องทำตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังเป็น ผู้มีตำแหน่งอยู่นะ มันก็คงต้องทำในตำแหน่งของเราอีก สิบ เดือนที่ ที่มีอยู่เนี่ย เร่ง เร่งรัดออกมา ไม่ใช่ว่า จนหมดวาระของรัฐบาลแล้ว ค่อยมาเร่งมันไม่ทันครับ ในขณะนี้มันเป็นเวลาพอดีที่ ที่เรากำหนดนโยบายไว้ สาม ปีแล้ว ใน สาม ปีที่เรา ออกกฎหมายรองรับไว้ หรือว่า เรามีนโยบายไว้ เราขับเคลื่อนให้เห็นเป็นรูปธรรมในช่วงนี้ผม
แต่แต่ว่ามันก็ต้องมีทีมเศรษฐกิจที่จะต้องมาขับเคลื่อนนะคะเรามีทีมเศรษฐกิจหรือยังคะตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็พอดีรัฐมนตรีของเราก็มี เรื่องของกระทรวงคลังนะฮะ ก็คงจะต้องให้ในส่วนของกระทรวงคลังและท่านรัฐมนตรีช่วย คลังเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคก็คงจะต้องรับในด้านนี้ไปอยู่แล้วครับ
แล้วทีนี้เห็นบอกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องความปรองดองในพรรคอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าไม่ปรองดองทำอะไรไม่ได้สักอย่างครับ
จะทำอะไร
ก็ ก็เดี๋ยวคุยกันครับนะครับ ครับ มีแนวทางครับ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรนะ
ท่านท่าน ข่าวพรรคเล็กนี่ก็คือมีหวั่นไหวไหมคะในฐานะที่เป็นตัวแทน
อ๋อก็ เรื่องของข่าวพรรคเล็กหรือว่าฝ่ายค้าน ถ้าเรามาทบทวนดูแล้วในปีสุดท้ายของรัฐบาลเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าฝ่ายค้านก็จะมี ท่วงทีในการติดตาม งานของเราเราก็มี แนวทางที่จะต้องเร่งงานของเราให้ออกมาเป็นรูปธรรมนะครับเพราะมันถึงเวลาที่จะต้องเอาเอาออกมาแล้วนะครับพรรคเล็ก ก็ ก็เป็นบทบาททางการเมืองในปีสุดท้ายถ้าเขาไม่ทำการเมืองหรือเขาไม่ออกมาพูดอะไรที่ทำให้มีราคามันก็ไม่มีราคานะครับก็เป็นธรรมดาครับ
แต่นี่คือเขาจะไปหารือกับเอ่อฝ่ายค้านเนี่ยนะกับเพื่อไทยเนี่ยในการที่จะล้มรัฐบาล
อ้อ การเมืองเนี่ย พรรคการเมืองต้องคุยกันไม่ว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่นะครับ ต้องคุยกันต้องหารือกันนะครับเหมือนกับผมบอกว่า ในพรรคเดียวกันมันต้องสามัคคีนะครับมีความคิดความอ่าน ที่ตกผลึกออกมาเป็นแนวทางเดียวกันไม่ใช่ออกมาคนละทิศคนละทางนะครับไม่ใช่ประชุมทางอากาศ แต่ต้องประชุมในที่ประชุมตกผลึกแล้วเนี่ยมันก็ต้องออกมาเป็น เป็นทิศทางเดียวเป็นเป็นบูเลตออกมาครับ
เห็นล่าสุดมีการปูดเรื่องของค่าหัวค่ะสส ห้าล้านถึงสามสิบล้านเลยอะค่ะ ในการที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจอะค่ะ
คงไม่อย่างนั้นนะครับจะใช้เงินอะไรมากมายขนาดนั้นถ้าจะไปล้มรัฐบาลหรือล้มใครเนี่ยไอ้สามสิบล้านห้าล้านนี่มันมากเกินไปกับระยะเวลาที่มีเหลือไม่กี่เดือนกับของรัฐบาลไม่ไม่เป็นไปได้แล้วครับ โมเมโมเมนะครับ
มากมากไป
โมเมอึ
มากไปนี่นี่ยังไงครับมันหมายถึงยังไง
มากไปนี่มันตกลงแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
มากไปนี่หมายความว่าเท่าไหร่ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ตัวเลขที่มันไม่สอดคล้องกับ สิ่งที่มันจะเป็นเหตุเป็นผลเพราะว่ารัฐบาลมีเวลาจากวันนี้ไปถึงวันอภิปรายหรือวันที่มีปัญหา อาจจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาในวันข้างหน้ามันก็ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเขาจะไปจ่ายแล้วสักสามสิบล้านห้าล้านเป็นไปไม่ได้ครับ ไม่น่าเชื่อนะ ประสบการณ์ผมดูแล้วไม่ใช่ครับ
น่าจะน้อยไป
ไม่น่าจะมี
ส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะมีเอ่อไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลได้
เรื่องล้มไม่ล้มนี่ผม ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นหมายความว่าเรื่องตัวเงินเนี่ยอย่าเอามาพูดกันให้เกิดความรู้สึกว่า อะไรที่มันต้องใช้เงินไปทั้งหมดนะครับเรามาคิดว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับไม่มีใครทำงานแล้วครับนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่มีผมไม่เชื่อว่ามีนะครับ ผมไม่เชื่อว่ามีขอบคุณครับ
ดีค่ะ
มีอะไรด้วย
ไม่มีมีแต่ข้าวค่ะ
ก็แปลว่า